เปิดวาร์ปพิกัดเที่ยวชุมชนลับๆ แบบมันๆม่วนๆ ที่อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ 3 จังหวัดภาคอีสานที่ไม่ได้เป็นแค่ทางผ่าน เราจะพาไปเที่ยวชุมชน
เรา
ยนต์วิถีชีวิตพื้นบ้าน จกส้มตำจ้ำแจ่วบอง กินอาหารอีสานรสมือชาวบ้าน เรียนรู้วิชาทอผ้า ย้อมผ้า ปักผ้าจากไทยบ้าน มูเตลูไหว้พระวัดดัง ชมหินเกล็ดพญานาค unseen ของหมู่บ้าน บุกหมู่บ้านควายสวยงามไทยระดับแชมป์ ลองอาบน้ำสปาควาย เล่นสไลเดอร์โคลนแบบเด็กน้อยบ้านๆ และอบอุ่นไปด้วยความเป็นตาฮัก เอ้ย ความน่ารักของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน และแถมมุมชิลสุด unseen ที่จะทำให้ทุกคนอยากมาตามรอย มาเที่ยวหมู่บ้านเล็กๆ แต่น่ารักที่นี่กันค่ะ นุ่นเริ่มเดินทางจากกรุงเทพกันนะคะ โดยจะบินไปลงที่สนามบินอุดร เที่ยวในอุดรก่อน แล้วค่อยขับรถไปเที่ยวหนองคาย จากนั้นก็ขับรถไปเที่ยวที่บึงกาฬ แล้วค่อยขับรถกลับมาที่อุดรเพื่อขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพค่ะ พร้อมแล้วก็เริ่มไปเที่ยวกันที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีกันเลย ที่นี่คือนายฮอยแอดเวนเจอร์อยู่ที่หมู่บ้านดงหว้าน พิกัดใหม่สุดมันที่เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดี เป็นการเล่นท่ามกลางธรรมชาตินะคะ แบ่งเป็นฐานทั้งหมด 8 ฐานจะเป็นยังไงตามไปดูกัน เหมือนเป็นการท่องเที่ยวในชุมชนเชิง adventure สำหรับเด็กนะ ซึ่งแบบราคาไม่แพงเลย
ใช่แล้ว
เขาบอกว่า 300 บาทต่อหัวนะคะ ก็คือเด็กๆจะได้เล่นเกมทั้งหมด 8 ฐาน ได้ลองแบบดำนาด้วย
อืม
แล้วก็ได้แบบทานส้มตำปลาเผาฝีมือชาวบ้านด้วยสดๆกันตรงนี้เลย
ใช่แล้วแล้วนุ่นเองอะก็ไปลองดำนามาแล้วเหมือนกันสนุกมากคือเหมือนเราไม่เคยได้สัมผัสวิถีชีวิตแบบนี้นะคะซึ่งชุมชนเนี้ยเขาดังในเรื่องของควายด้วยนะคะซึ่ง
เขาบอกว่าควายที่นี่นะ สวยงามเป็นอันดับต้นๆเบอร์หนึ่ง number one ของประเทศเลย เราพามาอยู่กันที่พิมพ์ดวงสีฟาร์มนะคะ เป็นฟาร์มควายไทย ที่เปิดให้เราเข้ามาชมความสวยงามของน้องควาย แต่ละตัวสวยงามระดับประกวดกันทั้งนั้น ซึ่งเราได้ลองมาช่วยพี่เขาอาบน้ำควาย แล้วก็ทำสปาน้องควายด้วยนะคะ
เจ้าเพชรพลอยน่ารักมาก อาบน้ำเสร็จแล้วก็หอมสวยกริ๊ง
ก่อนกลับเราก็ได้ลองมาปักตุ๊กตาควายกลับไปเป็นของที่ระลึกด้วย เสร็จจากกิจกรรมในหมู่บ้านแรกที่อุดรนะคะ เราก็ไปต่อกันที่จังหวัดหนองคาย
เราขับรถมาจากอุดรประมาณ 2 ชั่วโมงกว่านะคะ ตอนนี้อยู่ในเขตพื้นที่หนองคายเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดผาตากเสื้อแล้วนะคะ อยู่ด้านหลังเรานี้เลย มีพญานาคสวยมากนะคะ แล้วก็ที่นี่ยังมีจุดชมวิวที่เป็นสกายวอล์กเนอะ เราสามารถมองเห็นแม่น้ำโขงได้ด้วยนะคะ
จบวันแรกนี้นะคะ เราก็จะมานอนพักกันที่ริมแม่น้ำโขงชมวิวฟินๆกันนะคะ ที่อำเภอสังคม ซึ่งที่พักที่เราจองมาเนี่ยที่นี่ชื่อบ้านเติมสุขอยู่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายค่ะ คืนละแค่1,000 กว่าบาทแต่บรรยากาศนี่คือดีมากอยู่ติดริมแม่น้ำโขงเลยค่ะ แล้วก็มีอ่างให้แช่ชมวิวแม่น้ำโขงฟินๆแบบนี้ด้วยเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ เราขอเปลี่ยนบรรยากาศจากแม่น้ำโขงไปชมวิวป่าเขาแล้วก็ลำธารกันที่อำเภอสังคมเหมือนเดิมนะคะเป็นอำเภอเล็กๆที่มีที่เที่ยวหลากหลายดีเลย ขับรถมานิดเดียวก็ได้มาเจอกับไร่ฉัตรดนัยเป็นคาเฟ่เล็กๆลับๆท่ามกลางธรรมชาติ ต้นไม้และลำธารบรรยากาศดีมากค่ะ น่าไปจิบกาแฟรับลมชมวิวสวยๆชิลกันสักพักก็ถึงเวลาไปกันต่อที่หมู่บ้านวังน้ำมอก ที่นี่หลายคนอาจจะเคยคุ้นหูกับการเป็นหมู่บ้านชุมชนท่องเที่ยว ที่ผสมผสานเสน่ห์ของวัฒนธรรมล้านนาและล้านช้างเอาไว้ แถมยังมีผลิตภัณฑ์เด่นอย่างสับปะรดที่เขานำมาประยุกต์เป็นข้าวเกรียบและกาแฟสับปะรดด้วย และนอกจากนี้เขายังมีพิกัดที่เที่ยวอื่นๆอีกด้วยนะคะ ทั้งคาเฟ่ชิลๆและน้ำตกลับๆจะเป็นยังไงตามไปดูกัน น้ำตกที่เราพูดถึงคือน้ำตกวังน้ำมอกค่ะ อยู่ในหมู่บ้านวังน้ำมอกนี่เองทั้งเงียบสงบเป็นส่วนตัวและบรรยากาศดีแถมยังมาไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ
บรรยากาศชิลมาก
เป็นหนึ่งใน hidden gem ของที่นี่เลยก็ว่าได้ว่าปะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆกันว่าบริเวณน้ำตกมันมีจุดไหนให้แบบชิลกันบ้างไป ทุกคนบรรยากาศชิลมากเลยนะคะ เราก็แบบสามารถเอาเก้าอี้มานั่งชิลแบบนี้ได้เลยนะเท้าแช่น้ำที่แท้ทรู
ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม ไม่ต้องเดินเข้าไปลึกค่ะ ก็ได้เจอน้ำตกแบบนี้แล้ว
ใช่แล้วไม่ต้องเดินเขาอะไร
เพราะบางทีเนี่ยเวลาไปน้ำตกใช่ไหมต้องเดินเข้าไปค่อนข้างลึกเลย แล้วก็แบบชันบ้างอะไรบ้างแต่ที่นี่คือโคตรชิลแล้วก็บรรยากาศดีน่ามาเล่นน้ำด้วย
วาร์ปจากน้ำตกลับนะคะ เราก็จะพาไปที่คาเฟ่ลับนะคะ ที่ไมตรีจิตอยู่ที่อำเภอท่าบ่อนะทุกคน ที่นี่เป็นคาเฟ่เล็ก ๆ ที่สร้างอยู่ในพื้นที่บ้านนะคะ แต่ว่าแนะนำเลยนะคะว่าเป็นหนึ่งในร้านกาแฟที่ดีที่สุดของหนองคายเลยทีเดียว ตกเย็นเราก็มาพักผ่อนกันที่ Good for You Resort ที่อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬที่พักคืนละหลักร้อยแต่ว่าได้วิวแม่น้ำโขงอยู่ตรงข้ามรีสอร์ทแบบนี้เลยจ้าเช้าวันที่ 3 นะคะ เรามี plan ไปเที่ยวกันที่บ้านถ้ำเจริญอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬมาถึงเหนื่อยๆก็มีน้ำดอกดาวเรืองเย็นชื่นใจมาเสิร์ฟให้คลายร้อนพิธีผูกข้อมือรับขวัญให้พรจากผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน และมีแสดงรำโชว์น่ารักน่ารักจากน้องๆ เที่ยวชุมชนนี้นี่คือสะดวกกว่าที่คิดนะคะ เขามีแพ็กเกจราคา 899 บาท จะรวมกิจกรรมให้ทั้งหมดเลยพร้อมอาหารกลางวันด้วย ไฮไลท์แรกเลยนะคะ ก็คือการได้มาดูผ้าทอมือย้อมสีธรรมชาติแบบนี้นะคะ ซึ่งนุ่นก็ได้ขอให้ย่าย่ายายายที่นี่นะคะ ลองสอนให้นิดนึงนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ากว่าจะได้ผ้าแต่ละผืนนี่ไม่ธรรมดานะทุกคนงานละเอียดมากๆ เป็นภูมิปัญญาผ้าทอมืออีสานที่สวยงามมากจริงๆและทางชุมชนก็ได้มีการต่อยอดนำผ้ามาทำเป็นลายต่างๆ ที่มีเอกลักษณ์ อย่างเช่นผืนนี้
ค่ะลายนี้จะเป็นลายเพชรนาคีที่ออกแบบเฉพาะกลุ่มของเรากลุ่มเดียวทำที่กลุ่มเรากลุ่มเดียวหมายถึงความศรัทธาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของคนในชุมชนนี้ค่ะ
มีการเพิ่มมูลค่านำไปตัดเป็นชุดต่างๆ รวมถึงผ้าพันคอหมวกกระเป๋าก็มีขายด้วยนะคะ และเรายังได้ลองย้อมครามด้วยตัวเองด้วยนะทุกคน พี่เขาสอนตั้งแต่การมัดการลงย้อมขยำจนกลายออกมาเป็นสีสวยๆแบบนี้เลย อาหารเที่ยงที่รวมอยู่ในแพ็กเกจก็อร่อยทุกเมนูเลยถือว่าถูกปากเราเลยค่ะทุกคน
แซ่บคักค่ะ
อร่อยอ่ะ
ทานข้าวเที่ยงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแวะซื้อของฝากกันหน่อยเนอะนี่ข้างหลังเป็นร้านของฝากนะซึ่งจะรวมผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของเขาไว้
ซึ่งมีทั้งแจ่วบองทองม้วนกล้วยฉาบถูกด้วยอร่อยด้วย นอกจากนี้ยังมีตุ๊กตาที่ระลึกขายด้วยนะคะ แต่ว่าใครอยากทำเองเขาก็มีสอนให้ทำด้วยนะ
นี่คือโฉมหน้านะคะ หลังจากที่แต่งหน้าแต่งปากแต่งตัวเสร็จนะคะทุกคน ใกล้เคียงไหม
ยิ้มกว้างกว่าเขา <laughs> มีไฟด้วย
สนุกสนานกับการทำตุ๊กตาเสร็จแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาไปไหว้พระกันที่วัดป่าถ้ำเจริญ เป็นวัดเล็กๆที่สงบมาก และยังมีก้อนหินยักษ์ที่ถูกปกคลุมไว้ด้วยรากไม้ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีภาพวาดบนหินที่สวยงาม และเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปางมารวิชัย และปางลีลา ที่เราสามารถมาสักการะขอพรกันได้ และอีกหนึ่งวัดดังที่เป็นศูนย์รวมทางจิตใจของชุมชนนี้ก็คือวัดถ้ำสีชมพู จุดที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของวัดนี้เลยก็คือลานพระเวทที่มีหินขนาดใหญ่ลวดลายคล้ายเกล็ดพญานาคซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งจุดนี้เดินมาไม่ไกลเลยนะคะ แล้วระหว่างทางก็สวยงามด้วย นอกจากนี้ภายในวัดยังมีจุดให้สักการะบูชาอีกมากมายนะคะ ได้แก่ถ้ำฤาษีจันทร์และยังมีอ่างเก็บน้ำที่อุดมสมบูรณ์มาก เรามาให้อาหารปลากันตรงนี้ว้าวมากทุกคนปลาตัวใหญ่มาก
โอ้ยเยอะมาก โอ้ my god
จบทริป 3 วัน 2 คืนอีสานม่วนใจ อุดรหนองคายบึงกาฬ ใครอยากมาเปิดพิกัดที่เที่ยวลับๆแบบ unseen อย่างนี้นะคะ รีบตามรีวิวของเราสองคนมาได้เลย